อ่ะสวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้คุณ KruMay ก็จะนำนักเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่องชนิดของมุมนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องมารู้จักความหมายของคำว่ามุมกันก่อน มุมนะคะอ่ะนักเรียนดู เส้นตรงเส้นนี้กับเส้นตั้งฉากนี้นะคะ มันมาตัดกันที่จุดนี้เกิดเป็นมุมนี่นะคะอ่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่ามันจะมีอ่ะถ้าเส้นมันมาอยู่ที่เดียวกัน มันไม่เกิดมุมเลย มันคือศูนย์องศา แล้วถ้ามันเกิดมุมก็จะเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป จนถึงอ่ารอบเลยก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา นี่ก็คือจนเกิดเป็นวงกลมเลยนะคะ ที่เราจะได้ยินคนที่บอกว่าอมองให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือมองให้ทั่วมองให้รอบๆนั่นเองนะคะ นั่นคือเรียกว่ามุมนะคะอ่ะมาเรามาเริ่มจากมุมแรกของเราเลย ก็คือมุม มุมนี้อ่ะนักเรียนลองทำมือตามครูนะคะ อันนี้เรียกว่าตั้งฉากนะคะะลองทำนะคะ ใครไม่ทำครูจะมีไม้เรียวออนไลน์ให้นะคะ อันนี้เรียกว่าตั้งฉาก ดังนั้นมุมที่เราจะเรียนมุมแรกก็คือมุมฉากนั่นเองนะคะ มุมฉากจะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะะมุมแรกที่เราจะเรียนวันนี้ มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่นะคะอ่ะ เก้าสิบ องศานะคะ มุมต่อไป มุมต่อไป ถ้ามันเล็กลงมาอย่างเงี้ย เล็กลงมาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปจนถึง เจ็ด แปดสิบเก้า องศา อันนี้มุมที่มันเล็กกว่ามุมฉาก มุมเล็กๆอะค่ะ เราเรียกว่ามุมแหลมนะคะ มุมแหลม มุมที่สองของเราก็คือมุมแหลมมีขนาดเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง องศาจนถึง เจ็ด ไม่ใช่ จนถึง แปดสิบเก้า องศานะคะ มุมต่อไป มาจนถึง อันนี้เรามองเห็นเป็นเส้นตรง เส้นตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุมนี้เราจะเรียกว่าเป็นมุมตรงนะคะ มุมตรงมีขนาดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วมุมที่เราข้ามไปมุมที่อยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ มุมที่อยู่ระหว่างมุมฉากกับมุมตรง ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด องศาจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศาเราเรียกว่ามุมป้านนะคะ ป้าน อืม ตั้งแต่เท่าไหร่ เก้าสิบเอ็ด องศา จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศา เรียกว่ามุมป้าน แล้วมุมสุดท้าย มุมที่มันเลยมุมตรง หนึ่งร้อยแปดสิบ ออกมาตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึง สามร้อยหกสิบ องศา เราเรียกว่าเป็นมุมกลับ มันกลับนะคะ มันเลยกลับกลับมาแล้ว เราเรียกว่ามุมกลับนะคะ มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึง สามร้อยหกสิบ องศา เราเรียกว่ามุมกลับนะคะ ครบถ้วน ห้า มุม เรามาทวนกันเลยนะคะ มุมแรกคือมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา เรียกว่ามุมฉาก มุมที่เล็กกว่ามุมฉากเรียกว่ามุมแหลม มุมที่เป็นเส้นตรงแบบนี้เรียกว่ามุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ส่วนมุมที่มากกว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่ามุมตรง อยู่ระหว่างตรงนี้ เราเรียกว่ามุมป้าน ส่วนมุมที่มันเลยมุมตรงออกมา เรียกว่ามุมกลับนะคะ นะอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเช็คดูว่าแต่ละมุมเนี่ยนะคะแต่ละมุมแต่ละมุมเนี่ยมันคือมุมชนิดไหนนะคะ โดยที่เราก็จะไม่รู้ว่ามันมีขนาดกี่องศา เรามาสิ่งที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะคะ วัด คือเรียกว่าตัวนี้เรียกว่าไม้โปรเทคเตอร์ แต่ว่าเราจะใช้ไม้บรรทัดอันไหนก็ได้ที่มันมีตรงเนี้ย เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเราเห็นมันเป็นมุมอะไรคะ เนี่ย มุมอะไรที่เราเรียงมาก็คือมุมฉากนั่นเองนะคะ มุม เก้าสิบ องศาเนี่ย มันเป็นเหลี่ยมๆมันเนี่ย มันเป็นมุมฉาก ดังนั้นคุณครูก็เลยเลือกใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อที่จะมาเช็คว่ามันเป็นมุมฉากไหม ถ้ามันเป็นมุมฉากนักเรียนลองเอามาเทียบดู เอาตรงแหลมๆมันเนี่ย ตรงแหลมๆมันเนี่ยนะคะ ใส่ตรงมุมเนี่ย เห็นไหมคะ ใส่ตรงมุมเนี้ย ถ้ามันมีขนาดเท่ากับไม้บรรทัดเลย มันก็คือมุมฉาก แต่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นไงคะ มันเล็กกว่าไม้บรรทัดใช่ไหม มุมของมัน มุมของมันจะลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะ มันเล็กกว่าไม้บรรทัด ดังนั้นมันก็คือมุมแหลมนะคะ อ่ะ จะได้ว่าตัวนี้ก็คือมุมแหลม ส่วน อ่ะ มาถัดไป อันนี้เป็นไงคะ เห็นไหมว่ามัน พอดีเด๊ะเลยนะคะ พอดีเด๊ะเลย ดังนั้นมุมนี้มันก็คือมุมอะไร มุมฉาก สัญลักษณ์ของมุมฉากก็คือตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นมุมแบบนี้ทั้งหมดนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ มุมถัดไป มุมนี้บ้าง อ่ะ เป็นไงคะ เป็นไง มันเล็กกว่าเท่ากับหรือว่ากว้างกว่าใช่ไหมคะ มันกว้างกว่าไม้บรรทัด ดังนั้นมุมนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นมุมป้าน มันใหญ่กว่านะคะ ต่อมา อ่ะ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ตรงอย่างเงี้ย มองออกเลยก็คือมุม มุมตรง ต่อไปอันสุดท้ายมุมนี้ อ่า เราวัดเราเราจะไม่เอาใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามุมมันอยู่ข้างบน มุมมันอยู่ข้างบนแบบนี้นะ เราต้องวัดมุมจากตรงนี้ไปนะคะ เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะเลยมุมฉากนี้ออกไป มันจะเลยมาเนี่ยกว้างออกมาตรงนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย เราเรียกว่ามุมอะไร ก็คือมุมกลับนั่นเองนะคะ เราสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยด้วยไม้บรรทัดอันเดียวเท่านั้น เราก็จะบอกได้ว่า อ่า มุมแต่ละมุมนั้นมันเป็นมุมชนิดไหนนะคะ นักเรียนลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ง่ายๆมากเลยใช่ไหมคะ โอเค วันนี้คุณครูก็ต้องขอบ๊ายบายนักเรียนนะคะ บ๊ายบาย